สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป หนึ่งทับห้านะคะพบกันอีกครั้งในรายวิชาคณิตศาสตร์สองนะคะโดยคุณครูน้ำหวานนะคะชั่วโมงที่แล้วเราได้ฝึกเขียนตัวเลขนะคะเลขไทยเลขอาราบิกและตัวหนังสือนะคะของจำนวนแปดและเก้าไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาฝึกเขียนอีกหนึ่งตัวเลขที่เหลือนะคะก็คือตัวเลขสิบนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งเหมือนเดิมนะคะเด็กๆอย่าลืมเตรียมขึ้นมาเลยนะคะครูขออนุญาตนำเสนอหน้าจอแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เด็กๆเตรียมนะคะ เตรียม หนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งขึ้นมาได้เลยนะคะ จุดประสงค์นะคะสำหรับจุดประสงค์ในการการเรียนรู้ในวันนี้นะคะเด็กๆจะได้เขียนเลขนะคะแล้วก็ตัวหนังสือแสดงจำนวนสิบนะคะ อ่าเรามาดูกันเลยนะคะในหนังสือเรียนที่หน้าสามสิบสามนะคะเด็กๆเตรียมหนังสือพร้อมกับดินสอเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ เด็กๆนะคะลองนับนะคะนี่บอกว่าเขากำลังจะนับว่าเขาสงสัยคนนี้เขาเลี้ยงหมานะดูนะว่าม้าม้ามีกี่ตัวนะคะอ่านับพร้อมกันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอ้มีม้าสิบตัวคนนี้บอกครบสิบแล้วนะคะนะคะที่อยู่ในคอกนะที่เข้ามาในคอกตรงนี้นะคะตัวนี้ไม่นับนะที่อยู่ในรั้วเนี่ยตรงเนี้ยฝั่งขวามือนะคะมีอยู่สิบตัวนะคะจำนวนสิบเขียนแสดงด้วยเลขอาราบิกมีหนึ่งกับศูนย์นะคะอันนี้เลขไทยก็เป็นหนึ่งไทยกับศูนย์ไทยมารวมกันน่าจะเป็นเลขสองหลักนะคะตัวหนังสือก็คือสอเสือสระอิบอใบไม้นะคะสออิบอสินะคะอ่า มาฝึกใช้นิ้วลากนะคะเขียนตัวเลขนะคะเลขหนึ่งเราเคยฝึกมาแล้วนะคะลากขึ้นข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างนะคะส่วนเลขศูนย์เรา โค้งมาทางด้านซ้ายก่อนนะคะขออีกหนึ่งรอบนะคะอันนี้คิดว่าไม่ยากเพราะเด็กๆเคยเขียนมาแล้วอ่ะลากขึ้นไปแล้วก็ลงมาเป็นเลขหนึ่งกับเลขศูนย์นะคะเป็นสิบนะคะอ่ะต่อไปเลขไทยนะคะม้วนวงกลมนะคะขึ้นไป และโค้งลงมานะคะอันนี้นะคะและก็เลขศูนย์ไทยนะคะเลขศูนย์ไทยนี่จะดูกลมๆนะไม่ค่อยไม่ค่อยรีเหมือนเลขอาราบิกนะคะอ่ะม้วนนะคะขึ้นไปนะคะอ่ะหนึ่งนะคะ หนึ่งกับศูนย์สิบมีหนึ่งกับศูนย์นะคะอ่ะสิบมีหนึ่งกับศูนย์นะคะพูดตามนะคะสิบมีหนึ่งกับศูนย์อีกครั้งสิบมีหนึ่งกับศูนย์นะคะอ่ะหน้าต่อไปนะคะอ่ะเขาให้ที่หน้าสามสิบสี่นะคะหนังสือหน้าสามสิบสี่เขาให้นักเรียนโยงเส้นรูปอาหารสัตว์ที่มีจำนวนสิบใส่ตะกร้านะคะอาหารสัตว์ตอนนี้ก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นผักคะน้าเนาะใช่ไหมมีแตงโมมีถั่วนะคะแครอทกล้วยแล้วก็แตงกวาเราจะมาลองมานับนะคะอันนี้ก่อนนะคะคล้ายผักคะน้าเนาะอ่ะหนึ่งหรือว่าผักกาดเนี่ยสอง สาม สี่ ห้านะคะอ่ะ ผักอันนี้นะคะผักคะน้าหรือว่าผักกาดมีอยู่ห้านะคะห้าใบนะคะอ่ะแตงโมมีเท่าไหร่นะพร้อมกันนะหนึ่ง สอง สามนะคะแตงโมมีอยู่สามชิ้นอ่ะถั่วมีอยู่กี่เมล็ดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะถั่วมีอยู่สิบเมล็ดนะคะเราเขียนตัวเลขไว้ข้างๆให้ดูก่อนว่าชนิดผักหรือว่าผลไม้ชนิดไหนมีอยู่จำนวนเท่าไหร่อ่ะต่อไปนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะอ่ะไม่ใช่นะคะขอโทษอ่ะแตงกวาก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะแตงกวามีสิบต่อไปกล้วยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะอ่ะกล้วยก็มีสิบแล้วก็แครอทนะคะเมื่อกี้เรานับแล้วมีอยู่สี่เพราะฉะนั้นเราจะโยงเส้นอาหารสัตว์ชนิดไหนที่มีจำนวนสิบค่ะอันชนิดแรกก็คืออะไรคะถั่วนะคะถั่วนะคะโยงถั่วมาหาตะกร้าเลยนะคะต่อไปอันที่สองคืออะไรคะเด็กๆแตงกวานะคะโยงแตงกวามาใส่ตะกร้าอันสุดท้ายคืออะไรลูกกล้วยนะคะโยงเส้นกล้วยมาใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะมีอาหารอยู่สามชนิดที่มีจำนวนสิบนะคะก็ได้แก่ถั่วใช่ไหมคะมีถั่วมีแตงกวาแล้วก็มีกล้วยนะคะอ่าด้านล่างนะคะด้านล่างของหน้าสามสิบสี่ให้เด็กๆเขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวนสิบนะคะอ่ะเราจะเขียนเลขอาราบิกก่อนนะคะเลขสิบอาราบิกอ่ะตัวที่หนึ่งอ่ะเลขสิบอาราบิกตัวที่สองนะคะเขาไม่ให้เด็กๆเขียนตามเส้นประเพราะว่าเลขหนึ่งกับเลขศูนย์เด็กๆเคยเขียนมาแล้วนะคะแล้วก็เลขสิบนะคะอาราบิกนะคะอ่ะต่อไปค่ะเลขสิบไทยนะคะอ่าเด็กๆเขียนได้เลยค่ะสิบไทยตัวที่หนึ่งนะคะต่อไปสิบไทยตัวที่สองนะคะแล้วก็เลขสิบไทยตัวที่สามอ่าต่อไปเหลือตัวหนังสือนะคะเด็กๆอ่าตัวหนังสืออ่าสออีบอสิบนะคะสิบ สิบนะคะแล้วก็สิบอ่าเด็กๆเขียนตามคุณครูเลยนะคะในหนังสือเรียนที่หน้าสามสิบสี่นะคะอ่าเสร็จแล้วยังคะเด็กๆอ่าค่อยๆเขียนไปนะคะอ่าต่อไปนะคะหน้าสามสิบห้านะคะให้ระบายสีนกสิบตัวนะคะเด็กๆดูซิว่านกมันมีเยอะไหมนะคะอ่ะหนึ่งนะเรามานับก่อนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเด็กๆจะระบายสีตัวไหนก็ได้นะคะแต่ว่าขอระบายแค่สิบตัวอ่ะสมมุติไม่ต้องตามคุณครูก็ได้นะคะสมมุติว่าคุณครูระบายอันนี้ตัวที่หนึ่ง อ่าตัวที่สองคุณครูจะระบายเป็นกลมๆนะคะอ่าตัวที่สามนะคะแต่เด็กๆระบายให้เต็มนะไม่จำเป็นต้องใช้สีเดียวกันก็ได้นะคะอาจจะใช้หลายๆสีก็ได้นะคะอ่าเท่าไหร่แล้วเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะต่อไป หกนะคะเจ็ดนะคะ แปด เก้านะคะแล้วก็ สิบนะคะอ่ะตัวที่เหลือนะคะอีกสามตัวเราไม่ต้องระบายเราจะระบายระบายให้ครบแค่สิบตัวเท่านั้นนะคะแต่ว่าเด็กๆให้ระบายให้เต็มนะคะนกให้เต็มตัว อาจจะสีแตกต่างกันก็ได้นะคะแต่ขอระบายแค่สิบตัวเท่านั้นนะคะอาจจะไม่เลือกตัวแบบครูก็ได้เด็กๆอาจจะไปเลือกตัวที่คุณครูไม่ได้เลือกก็ได้นะคะแต่ระบายให้ครบสิบตัวแล้วก็ระบายให้สวยๆอันนี้คุณครู ระบายแค่ตรงท้องมันเป็นจุดๆให้รู้ว่าคุณครูเลือกระบายสิบตัวนะคะเด็กๆนะคะลองใช้สีนะคะแล้วก็ มาระบายสีนกให้ครบสิบตัวนะคะที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้นะคะอ่ะ นะคะเด็กๆเมื่อเด็กๆระบายสีนกเสร็จแล้วนะคะอ่ะเราไปดูนะคะด้านล่างของหน้าสามสิบห้าให้เขียนตัวเลขแล้วก็ตัวหนังสือนะคะแสดงจำนวนสิบเหมือนเดิมนะคะอ่าเลขสิบอาราบิกนะคะเด็กๆเขียนเลยนะคะเขียนสามตัวด้วยกันนะคะต่อไปนะคะตัวเลขไทยนะคะอ่าตัวเลขไทยนะคะอ่าเขียนสามตัวด้วยกันนะคะเชื่อว่าเด็กๆทำได้อยู่แล้วนะคะง่ายมากนะคะเลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์นะคะอ่าต่อไปนะคะตัวหนังสือนะคะสออีบอสิบนะคะเขียนสามตัวด้วยกันลงในช่องนะคะครบแล้วนะคะอ่าเด็กๆเขียนได้เลยนะคะ อ่า เขียนหรือยังคะเด็กๆอ่าเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะเรามาดูนะคะ หน้าต่อไปหน้าสามสิบหกนะคะตรวจสอบความเข้าใจนะคะให้เด็กๆเขียนเลขอาราบิกเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือแสดงจำนวนเหมือนเดิมนะคะเอาเรามานับนะคะวงกลมในภาพภาพแรกหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเลขอาราบิกก็คือเป็นเลขหนึ่งเลขไทยนะคะแล้วก็ตัวหนังสือหอหีบนอหนูสระอึงองูไม้เอกหอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่งนะคะอ่ะต่อไปภาพที่สองนะคะอ่ะเรามานับพร้อมกันหนึ่ง สองนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเลขสองอาราบิกเขียนอย่างไรนะคะยังจำได้ไหมเลขสองไทยนะคะแล้วก็สองตัวหนังสือนะคะสองงสองนะคะ ต่อไปค่ะเลขสามนะคะอ่าหนึ่งสองสามอ่านับสามใช่ไหมคะอ่าเลขสามอาราบิกอ่าเลขสามไทยนะคะแล้วก็สามตัวหนังสืออ่าต่อไปจำนวนต่อไปน่าจะเป็นอะไรอ่านับหนึ่งสองสามสี่นะคะเป็นเลขสี่อาราบิกอ่าต่อไป สี่ไทยนะคะและ สี่ตัวหนังสือสออีสีไม่เอกสี่นะคะอ่าจำนวนต่อไปนะคะนับพร้อมกันหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะอ่าเลขห้าอาราบิกนะคะ เลขห้าไทยนะคะแล้วก็ตัวหนังสือหอหีบสระอาไม้โทนะคะหออาหาไม้โทห้านะคะอ่าต่อไปนะคะช่วยกันนับนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะอ่าเลขหกอาราบิกอ่าต่อไป เลขหกไทยนะคะแล้วก็ตัวหนังสือหกหอหีบกอไก่นะคะ อ่าต่อไปค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าเลขเจ็ดนะคะเลขเจ็ดอาราบิกค่ะ เลขเจ็ดไทยนะคะและ เจ็ดตัวหนังสือสระเอจอจานไม่ไต่คูดอเด็กค่ะเหลืออีกสามนะคะสามข้ออ่านับพร้อมกันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดอ่าเลขแปดอาราบิกเขียนยังไงนะคะแปดอาราบิก แปดไทยนะคะแล้วก็แปดตัวหนังสือสระแอปอปาดอเด็กนะคะอ่าอีก อ่านับพร้อมกันอีกนะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่า เลขเก้าอาราบิกนะคะเลขเก้าไทยนะคะแล้วก็เก้าตัวหนังสือเนาะก็เอาเก้าไม่โทเก้านะคะต่อไปข้อสุดท้ายอันนับพร้อมกันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าเมื่อกี้เราเพิ่งฝึกเขียนไปนะคะเลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์นะคะเลขอาราบิกนะคะต่อไปเลขไทยนะคะแล้วก็ตัวหนังสือสอเสือสระอิบอใบไม้สออิบอสิบนะคะอ่ะเด็กๆตอนนี้เหมือนได้เราเราได้เป็นการทบทวนนะคะตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบทั้งเลขอาราบิกแล้วก็เลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือเรียบร้อยนะคะอ่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะเมื่อกี้ไม่มีเลขศูนย์เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเด็กๆอ่าเมื่อคุณครูให้เด็กๆเขียนตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลขสิบนะคะทั้งเลขอาราบิกเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยเด็กๆจะต้องสามารถเขียนได้นะคะตัวเลขทั้งหมดนี้นะคะนี่เลขอาราบิกตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบนะคะเลขไทยตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบและตัวหนังสือเด็กๆต้องจำให้ได้นะเนี่ยศูนย์สะกดยังไงบ้างนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันไหนถ้าบอกว่าเด็กๆเขียนเลขหนึ่งอาราบิกสิคะ เลขสองเลขไทยสิคะ เลขสามเป็นตัวหนังสือสิคะ เด็กๆจะต้องเขียนได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราฝึกเขียนตัวเลขครบตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลขสิบเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเด็กๆอย่าลืม ทบทวนนะคะตัวเลขนะคะ ตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบด้วย ตอนนี้เราเรียนครบนะคะทั้ง อ่าสิบ สิบเอ็ดเนาะ สิบถึงหนึ่งถึงสิบแล้วก็ศูนย์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนตัวเลขนะคะ คุณครูไม่ห่วงในเรื่องของเลขอาราบิกนะคะ หรือว่าเลขไทยบางทีก็อาจจะลืมไปบ้าง แต่คิดว่าน่าจะทำได้นะ แต่ว่าตัวหนังสือนะคะ เด็กๆอาจจะต้อง ทบทวนนิดนึงนะคะเลขไหนที่เขียนยากเนาะ เขียนมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ